รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติในแบบฉบับของ Main Stand พร้อมกับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา extreme กีฬามอเตอร์สปอร์ต รวมไปถึงผลการแข่งขัน บรรยากาศต่างๆ บทสัมภาษณ์ของนักแข่งแล้วก็ทีมแข่งนะคะ ซึ่งจะจัดเต็มให้ในรายการ Motor Stand เลยค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งแบบนี้ที่ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ แล้วต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับแฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตที่รักความเร็วนะคะกับ MotoGP เพราะว่าได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรกันไปอย่างเป็นทางการทั่วโลกเลยค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดย MotoGP ในประเทศไทยก็จะระเบิดศึกในประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์และก็เป็นไปตามคาดค่ะ แฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกก็ได้ชิงตั๋ว Grandstand ไปหมดภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจะพาย้อนไปชมบรรยากาศในวันแรกที่เปิดจองตั๋วกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมเลยค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือศึก MotoGP รายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะชิงชัยที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพปีที่สี่ ภายในงานมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยตัวแทนผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชน นำโดยจังหวัดบุรีรัมย์ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ บริษัททศภาคจำกัดโดยเครื่องดื่มตราช้าง บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตรวมทั้งสื่อมวลชนหลายร้อยคน นักแข่ง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และผู้สนับสนุนร่วมงานมากมาย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ในปีนี้เรายังเดินหน้าสานต่อความสำเร็จเพื่อเป็นหนึ่งในกรังปรีที่ดีที่สุดของโลกอีกครั้ง โดยคณะทำงานเตรียมงานกันอย่างหนัก นำประสบการณ์ สาม ครั้งที่ผ่านมาเพื่อพัฒนาให้การแข่งขันในปีนี้ให้ออกมาดีที่สุด ปรับแก้ไขจุดด้อยและชูจุดเด่นของ MotoGP สนามประเทศไทยหรือไทย จี พี ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในทุกปี
โอ อาร์ Thailand Grand Prix ครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ สี่ แล้ว เราเอาบทเรียนต่างๆนะครับจาก สาม ปีที่เราจัดมานะครับมาปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยคลี่คลายแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาคึกคักความนิยมนะครับกระแสเรื่องของการมาชมมาเชียร์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ผมได้ยินได้ฟังมาจากหลายคนนะครับบอกว่ายังไม่เคยดูแข่งมอเตอร์ไซค์ยังไม่เคยดูแข่งรถเนี่ยแต่อยากมางาน MotoGP นะครับเพราะเชื่อว่าด้วยการผนึกกำลังนะครับทั้ง โอ อาร์ ทั้งพันธมิตรนะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยทำให้ โอ อาร์ Thailand Grand Prix เนี่ยเป็นยิ่งกว่ากีฬา แต่ว่าเป็นมหกรรมของคนไทยในการที่เราจะต้อนรับชาวโลกนะครับก็ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าไม่ใช่ก็ตามนะครับได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับและเราก็จะสร้างความประทับใจให้โลกเห็นร่วมกันครับ
ทางด้านนายสุชาติระมาศผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ กล่าวว่าในฐานะ title sponsor ของการจัดการแข่งขัน MotoGP สนามประเทศไทย กุญแจสำคัญที่ขับเคลื่อนมหกรรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง และสนับสนุนนักแข่งไทยก้าวสู่เวทีระดับโลก ผลักดันมอเตอร์สปอร์ตไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม
วันนี้ โอ อาร์ เนี่ยในฐานะไทยสปอนเซอร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ เราดีใจครับที่เราเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะผลักดันให้ทั่วโลกนะครับได้รับรู้จักความสวยงามสิ่งที่ดีงามในประเทศไทย ผมมั่นใจว่านะครับวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสวยงามและพร้อมที่จะโชว์ทั่วโลกได้ ทำเชิญชวนให้คนทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของประเทศไทยการท่องเที่ยวนะมั่นใจว่าจะดีขึ้น โอ อาร์ เองเนี่ยเราได้มีการจัดเตรียมนะครับสิ่งดีๆมีวัฒนธรรมประเทศไทยคอยท่องเที่ยวเพื่อจะให้การเป็นเจ้าภาพครั้งนี้นะครับมีความยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จ เรามั่นใจว่าเราขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ที่จะให้โลกรับรู้ว่าประเทศไทยนั้นมีดี และสามารถจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ภายในงานแถลงข่าวยังได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรชมการแข่งขันอย่างเป็นทางการทั่วโลก โดยบัตรชมการแข่งขันแบ่งเป็น ห้า แบบได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง Grandstand ห้าพัน บาท ซึ่งจะเห็นทุกโค้งทั่วสนาม ประเภทที่ สอง Marquez Stand สี่พัน บาท ซึ่งจะได้รับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จาก Marc Marquez ประเภทที่ สาม กวาตาราโร Stand สามพัน บาท จะได้รับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากฟาบิโอ กวาตาราโร ประเภทที่ สี่ จันทรา Stand สามพัน บาท จะได้รับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากสมเกียรติจันทรา และประเภทที่ ห้า Side Stand สองพัน บาท สำหรับแนวคิดในการออกแบบระดับ World Event นี้ ทีมงานนักออกแบบได้สานต่อความเป็นไทยผ่านหนุมาน ตัวละครเอกในวรรณคดีอันเลื่องชื่อ ภายใต้แนวคิด Thailand to the World ซึ่งอวดโฉมบนบัตร MotoGP สู่ชาวโลกครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นหนุมานครึ่งหน้าในทีมนักบิด สร้างความประทับใจและเสียงชื่นชมอย่างมาก ส่วนในปีนี้ได้ส่งผ่านอัตลักษณ์หนุมานอย่างงดงามตามขนบ เพื่อสร้างภาพจำในใจแฟน MotoGP อีกครั้ง ซึ่งหนุมานเป็นตัวแทนความว่องไว สีสันและเส้นสายบนบัตร สื่อถึงความสนุกสนาน ความเร็ว และเป็นสีประจำของรถแข่งแต่ละคันอีกด้วย ซึ่งหลังจากการแถลงข่าวพร้อมเปิดขายบัตรเข้าชมอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางออนไลน์ไปทั่วโลก ก็ได้สร้างสถิติใหม่ บัตร Grandstand จำหน่ายหมดภายใน สอง นาที ยี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้น
และในครั้งนี้นะคะ สนามประเทศไทยก็อยู่สนามที่ สิบเจ็ด จาก ยี่สิบเอ็ด สนาม ซึ่งถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เป็นที่น่าสนใจและน่าจับตามองของแฟนๆทั่วโลกทำให้บัตร Grandstand เนี่ยขายหมดภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบัตรในประเภทอื่นๆเนี่ยให้ได้จับจองกันอยู่ แต่ก็ต้องรีบนิดนึงค่ะ เพราะว่าก็ค่อยๆทยอยหมดไปในแต่ละวันแล้วด้วย เพราะไม่อยากให้ทุกคนพลาดการแข่งขันที่น่าสนใจนี้จริงๆ รับรองความมันได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ออกกำลังกายที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ มีกีฬาแล้วก็กิจกรรมหลากหลายอย่างนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะกับ Beat Active by Tech บางนานั่นเอง จะเป็นยังไงบ้าง ตามกล้วยไปเลยค่ะ
ครั้งนี้ขอพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ที่จะปลุกพลังในตัวคุณออกมาอย่างมหาศาล กับ Beat Active by Tech บุรี ศูนย์รวมความบันเทิงรูปแบบกีฬาในร่มที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ความสุดยอดของกีฬาและกิจกรรมมากมายที่จะได้เจอกับที่นี่ ได้ยินมาว่ามีถึง ห้าสิบห้า กิจกรรม สี่ โซน และยังมีพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรม สันทนาการอีกมากมาย เพื่อตอบโจทย์คนทุกกลุ่มจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง กล้วยขอพาทุกคนไปรู้จักกับที่นี่ให้มากขึ้นกับ Beat Active ค่ะ
และตอนนี้กล้วยก็อยู่กับคุณรัชนีหรือคุณนีนั่นเองนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของ Beat Active นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
นี่
Beat Active นะคะ
โหแค่มาก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าแล้วนะคะ ที่นี่คือแบบดูสดใสมากเลย
ใช่
อันดับแรกเลยอยากรู้ Bit Active คืออะไรคะ
ก็คือ Bit Active อะค่ะของเราจะเป็น Indoor Sport นะคะ ก็คือเป็นศูนย์กีฬาในร่มแหละเนาะก็คือเป็นแบบเหมือนรวบรวมกิจกรรมกีฬามากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบห้า อย่างข้างในเนาะแล้วก็รองรับเหมือนให้กับทุกๆเพศทุกๆวัยเข้าได้มาใช้บริการในพื้นที่ของเราค่ะ เป็นแบบทั้งคุณพ่อคุณแม่เด็กเล็ก หรือว่าจะเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มาทำกิจกรรมด้วยกันได้
อ่ะที่มาที่ไปของที่เนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
จริงๆ คือเรามองว่าเหมือนตัวกิจกรรมอะค่ะ คือเวลาที่เรามองว่าเราอยากจะทำกิจกรรมออกกำลังกายสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องไปสถานที่ต่างๆเนาะ
อ่ะใช่
อย่างเช่นเรามองว่าเออเราจะต้องไป ถ้าเราจะไปเล่นไออาร์สกีอย่างเงี้ยเราต้องแยกไปที่นึงอย่างเงี้ยค่ะหรือจะไปแบบเล่นสเก็ตบอร์ดเงี้ยเราต้องไปอีกที่นึง
อ่า
แต่อันเนี้ยเรารวมทุกอย่างเลยค่ะ ห้าสิบห้า กิจกรรมมาไว้ในพื้นที่ที่เดียวกัน ให้สำหรับคนที่อยากออกกำลังกายหาพื้นที่ที่มันง่ายกับการมาพื้นที่ที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันมีจิมเล็กๆข้างในด้วย คุณสามารถมาออกกำลังกายได้ และคุณก็ยังสามารถจบจากออกกำลังกาย คุณก็ยังสามารถมาทำกิจกรรม เล่นกิจกรรมในส่วนของตัวพวก sport entertainment sport activity ต่อได้นะคะ ที่เนี่ยเรามีถึง สี่ โซนด้วยกันเนาะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ Kids Zone Nordic Zone Advanced Zone แล้วก็ Extreme Zone แต่ละโซนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะ Kids Zone ก็จะเป็นตั้งแต่เด็กที่มีส่วนสูงประมาณ
อ่ะ
แปดสิบห้า เซนติเมตร
ค่ะ
เนาะก็คือแบบพวก baby คุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบหาที่ให้เล่นให้กับเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบในร่มอย่างเงี้ยที่สามารถทำกิจกรรมเป็นกีฬา extreme เล็กๆของเด็กเนาะ ถ้าสมมติสำหรับคนที่เป็นพื้นฐานเลย ไม่เคยเป็นกีฬาใดๆมาเลยอย่างเงี้ยแต่อยากมีการอยากลองเล่นนะคะ
ค่ะ
เราก็แนะนำเป็นตัว Nordic Zone
Nordic Zone
ซึ่ง Nordic Zone เนี่ยสำหรับเป็นกีฬาที่เป็นสำหรับคนที่เริ่มต้นไม่ยากมาก แต่ว่าเป็นพื้นฐานอย่างเช่นแบบตัวที่เป็นตัว อี ดี ยู ของเราอะค่ะ ถ้าลูกค้าลองไปเล่นแล้วเนาะก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบ
ค่ะ
ใช้ตัวเทคโนโลยีกับตัวกีฬาเอามาบวกกันนะคะ มันก็จะทำให้เราเกิดความสนุกมากขึ้น
อ๋อ
หรือจะเป็นแบบลักษณะ
อ๋อ
zipline ที่เป็นการโหนสลิงอย่างเงี้ยค่ะ
อา
หรือว่าจะไปในส่วนของตัว advance ก็สำหรับคนที่แบบเล่นกีฬาอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะ มีความแบบเหมือนอยากจะมา challenge กับเรานิดนึงกิจกรรมก็จะดูแบบเหมือน
ค่ะ
extreme ขึ้นมาหน่อยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัวแบบสกีสโนว์บอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บต่อโซนไปโซนสุดท้ายค่ะสำหรับพวกที่แบบชอบ extreme เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แบบปีนผาไปเลย สิบ เมตรเนาะ มีทั้งแบบ auto belay หรือว่าเป็นแบบว่า
ค่ะ
belay โดยแบบเหมือนใช้คนในการ belay เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแบบตัว rope อะค่ะ ที่เป็นตัวสไลด์ลงมาเป็นปล่องสไลด์อะค่ะ
สุดท้ายเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนกับเพื่อนๆนิดนึงว่าใครที่แบบอยากมายังตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงดี
Beat Active ค่ะ กิจกรรมกีฬาเรามีเยอะมากค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปว่า ไม่ใช่เฉพาะคนที่ไม่เป็นกีฬาเลยสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาเพิ่ม skill กับเราได้ เพราะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เราอะค่ะ ก็จะให้คำแนะนำต่างๆ ในเรื่องของการทำกิจกรรมตรงนี้กับเราด้วยอะค่ะ อย่างเช่นว่าเราไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยพี่เราก็จะคอยช่วยอะค่ะ คอยบอกสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเนาะในการที่จะเพิ่ม skill ตรงนั้นให้กับน้องๆด้วยอะค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมไม่ว่าจะเป็น birthday party เนาะกิจกรรมกลุ่ม หรือว่าจะเป็นแบบ team building อย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนหรือว่าในส่วนของตัวอีเวนต์ต่างๆอะค่ะ ก็สามารถติดต่อเราเข้าได้เลย เพราะเรา ยินดีให้บริการทุกๆกลุ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ได้
ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกทุกคนเลยใครอยากมามากันได้ที่ชวนเพื่อนกันมาชวนครอบครัวมาได้เลยนะคะเดี๋ยวกล้วยก็จะไปเล่นเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
เอาเป็นว่าเราติดตามว่ากล้วยจะไปเล่นที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนี้มากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงของ News Update เราจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวคราวในแวดวงกีฬาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาไปชมผลงานของน้องๆ กับกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง น้องๆ เนี่ยเดินทางไปแข่งขันถึงเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ กับการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งแห่งชาติปูซานเมโทรโพลิแทนซิตี้เมเยอร์คัพครั้งที่ สิบสอง นั่นเอง และเด็กๆ นะคะก็สามารถคว้าถ้วยแชมป์กลับมาได้ด้วยค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
การแข่งขันลีกฮอกกี้น้ำแข็งแห่งชาติปูซานเมโทรโพลิแทนซิตี้เมเยอร์สคัพครั้งที่ สิบสอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดแข่งขันเพื่อพัฒนานักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนทั่วทุกภาคของประเทศเกาหลีใต้ ในการก้าวสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต โดยจัดแข่งขันกันที่นครปูซานประเทศเกาหลีใต้วัตถุประสงค์ที่สำคัญในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ก็เพื่อต้องการพัฒนาวงการกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งในเกาหลีใต้ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ด้วยการขยายฐานกีฬาชนิดนี้ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จัก เพราะเมื่อมีผู้ชมหรือนักกีฬาที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ก็จะทำให้กีฬาชนิดนี้ค่อยๆเป็นที่นิยมในวงกว้าง พร้อมกับเพลิดเพลินไปกับเสน่ห์ของกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง เพราะฉะนั้นทางภาครัฐและเอกชนจึงได้เข้ามาร่วมกันพัฒนาบ่มเพาะเยาวชนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งในเกาหลีใต้เติบโตต่อไป ซึ่งครั้งนี้นครปูซานเมืองนานาชาติที่อยู่ทางตอนใต้มารับหน้าเสื่อเป็นตัวแทนของประเทศจัดการแข่งขัน เพราะเมืองปูซานเองต้องการเป็นจุดศูนย์รวมสำหรับครอบครัวฮอกกี้น้ำแข็งทั่วประเทศ รวมทั้งทำให้เมืองนี้เป็นเมกะแห่งวงการกีฬาในทุกๆประเภท โดยก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ากีฬาฮอกกี้น้ำแข็งในหลายๆประเทศแถบเอเชียหรือแม้ประเทศไทย ถือเป็นกีฬาที่นิยมเล่นกันเฉพาะกลุ่มอย่างไม่แพร่หลายมากนัก ซึ่งก็เป็นเรื่องยากของที่นี่เช่นกันที่จะเพิ่มจำนวนนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งรุ่นเยาว์ในปูซาน จึงต้องจัดกิจกรรมการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี สำหรับการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งแห่งชาติ ชิงถ้วยนายกเทศมนตรีนครปูซานครั้งที่ สิบสอง มีทีมฮอกกี้น้ำแข็งในแต่ละเมืองและจังหวัดเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันหลายทีมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมฮอกกี้น้ำแข็งที่มาจากโซล อินชอน ซูวอน ชุนชอน คังนึง แทจอน แทกู ชางวอน ปูซาน กิมแฮ รวมถึงทีม Bangkok Warrior ทีมจากประเทศไทยก็ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมแข่งขันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้น ทางทีมปูซานมารีนาทีมฮอกกี้น้ำแข็งเจ้าถิ่น คือทีมที่คอยช่วยประสานงานให้กับทางทีมไทยได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และยังช่วยประสานไปยังทีมฮอกกี้น้ำแข็งจากเมืองอื่น จัดเกมกระชับมิตรให้กับเด็กไทยเพิ่มเติม เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เล่นจากต่างแดนมากยิ่งขึ้น ทางด้านรูปแบบการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งแห่งชาติ ชิงถ้วยนายกเทศมนตรีนครปูซานครั้งที่ สิบสอง ถูกแบ่งออกเป็นหลายดิวิชั่น ไล่ตั้งแต่ระดับบนลงมาอย่าง ยู สิบห้า Top Division Division วัน เอ Division วัน บี Division ทู เอ และ Division ทู บี ซึ่งมีทีมรวมทั้งหมดถึง ยี่สิบห้า ทีมด้วยกันพร้อมกันนี้ทางนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเมืองปูซานยังได้กล่าวขอบคุณทีมฮอกกี้น้ำแข็งจากประเทศไทยที่ได้เดินทางมาเข้าร่วมทำการแข่งขันด้วย โดยทีม Bangkok Warrior ส่งแข่งขัน สอง รุ่นคือรุ่น ยู สิบห้า และรุ่น Division ทู เอ โดยเด็กไทยทั้งสองรุ่นสามารถคว้าถ้วยแชมป์กลับมาได้ทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะในรุ่นเล็กอย่างรุ่น Division ทู เอ ซึ่งเป็นเด็กไทยที่เกิดระหว่างปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ต้องลงแข่งขันกับเด็กเกาหลีใต้ในรุ่น ยู สิบสอง ซึ่งมีความแตกต่างทางด้านโครงสร้างร่างกายอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าเด็กไทยก็สามารถสู้ได้อย่างสนุก เอาชนะทีมจากเกาหลีใต้ได้ทั้งหมด สาม ทีม โดยสายที่เจอในรุ่น Division ทู เอ เกมแรกเจอกับทีมกิมแฮเดวิล โดย Bangkok Warrior ทีมจากไทยสามารถเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ เกมที่สองเจอกับทีมเจ้าถิ่นอย่างปูซานมารีนาซึ่งเด็กไทยเฉือนเอาชนะในช่วงชูตเอาท์ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง หลังจากที่ตามตีเสมอในเวลาที่ สอง ประตูต่อ สอง เกมที่สามเจองานเบาเด็กไทยเอาชนะทีม Little High One ไปได้ถึง สิบสอง ประตูต่อ ศูนย์ จนสามารถคว้าถ้วยแชมป์ในรุ่น Division ทู เอ มาได้อย่างสุดมัน ส่วนเกมสุดท้ายเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ในรุ่น Division ทู เอ ซึ่งเป็นทีมเด็กไทยเจอกับแชมป์ในรุ่น Division ทู บี ทีมซุนซอนไฮวัน ใครเป็นผู้ชนะจะได้รับโล่เกียรติยศไปครองอีกหนึ่งรางวัล ซึ่งเด็กๆฮอกกี้น้ำแข็งไทยก็เล่นได้ดีออกขึ้นนำทีมเจ้าบ้านได้ถึงสองครั้ง แต่ก็ถูกไล่ตีเสมอในนาทีสุดท้าย หมดเวลาการแข่งขัน จึงต้องใช้วิธีหาผู้ชนะด้วยการชูตเอาท์ซึ่งเป็นทีมพลังโสมที่ซัดได้แม่นกว่า คว้าโล่รางวัลไปครองในที่สุด แต่ก็ถือว่าเด็กไทยเล่นได้อย่างน่าประทับใจทั้งกับผู้เล่นและผู้ปกครองเจ้าบ้านอีกด้วย
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Motor Stand กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งที่ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ